เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับแกลเดอร์มา
ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่ายินดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานเอ่อ Journey of Gold ของ Galderma ก็บอกเลยว่าจากที่ก่อนขึ้นเวทีผมก็ได้ดูสภาพแวดล้อมข้างหลังแล้วก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ก็อยากให้ทุกคนที่อยากเอ่อบำรุงผิวบำรุงผิวหน้าผิวกายหรือว่าอยากดูแลตัวเองครับ ก็ มาเชิญชมได้นะครับ
ปกติเราเป็นคนดูแลสุขภาพผิว
ยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อย
ไม่ต้องอุ้มก็ได้นะ
อ๋อ
เออ
เออยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่ค่อยด้วยความแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆอ่ะ ช่วงหลังๆเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยพอเราทำงานตรงเนี้ยมันต้องแบบ
ดูแลตัวเองมากขึ้น
เออโดยมีวินัยจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ย เช่นแบบเออออกกำลังกายทุก ออกกำลังกายอย่างเงี้ย การเข้าคลินิกก็ต้องสำคัญ การทาครีม แล้วก็เวลานอนก็เหมือนกัน จริงๆอืมก็เลยแบบ เพิ่งมาช่วงหลังๆเนี่ยพูดจริง
การดูแลตัวเองเลยให้คุณหมอดูแลนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งด้วยหรือเปล่าสำหรับเรา
ให้คุณหมอใช่เป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าคือสุดท้ายมันก็ถ้ามันบำรุงให้เราสดชื่นขึ้นดีขึ้นนะมันก็ดีเสมออยู่แล้วอ่ะไม่ต้องพูดถึงผิวหน้าแต่บางทีแบบ เอ่อวิตามินเข้าผิวอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็อยากกินของที่มีวิตามินใช่ไหมการ drip เข้าไปในผิวมันก็เออได้เหมือนกันมันก็สามารถให้เรา fresh ขึ้นด้วย แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่ะงั้นให้ดิวฝากแกลเดอร์มาให้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่สนใจดูแลตัวเอง
ครับก็ฝากให้ Galderma นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งกับทุกคนนะครับ ก็บอกเลยว่าด้วยครั้งนี้ก็เป็นแบรนด์ที่โด่งดังทั่วโลกแล้วครั้งนี้ก็มา จัดที่ไทยเป็นที่แรกนะครับ ก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ก็ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าว่างๆแถวเนี้ยอยากให้มารับชมงานนี้จริงๆ ผมว่ามันครบวงจรในการดูแลเรื่องผิวผิวหน้าหรือว่าหลายอย่างเออริ้วรอยคอลลาเจนเติมเข้าไป แล้วก็มันทำให้เราแบบ เพื่อความมั่นใจของเราในการใช้ชีวิตนะครับก็ฝาก Galderma ด้วยนะครับ
เป็นไงวันนี้มาออกอีเวนต์ได้แบบว่าร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วย นานนะที่เราแบบ
นานมาก
ที่ห่างหายจากการได้บอกว่ามีแฟนๆมาร่วมกิจกรรมด้วยเลย
อ๋อนานนานครับ เพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์แบบ อีเวนต์ที่เจอแฟนๆมีกิจกรรมบนเวที หรือว่าได้สามารถเจอใกล้ๆอ่ะไม่ค่อยละอืมหลังๆนะก็อาจจะมีแบบเป็นแบบทำคอนเทนต์เฉยๆซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็เอาจริงส่วนตัวคือดีใจที่มัน จัดตรงพารากอนนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้มาพารากอนนานมากอ่ะ อันนี้ส่วนตัวเลยนะ
ปกติคุณจะไปออกงานช็อปงานอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
จะไม่ค่อยได้เจอแฟนๆเลย
อืมแล้วผมว่าแบบ คือผมก็ไม่ค่อยมาพารากอนอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็แบบไหนๆก็มาแล้วว่าจะแบบ คือผมมีอย่างหนึ่งที่จะซื้อคือพีห้าอะไรเงี้ย เอออยากซื้อ พี ห้า ก็เลยน่าจะไปเดินดูพอดี
โอ้ มีมีแผนจะได้ช้อปปิ้งด้วยพอดี
ใช่ใช่ครับ
ทำงานเสร็จก็คือช็อปเลย
อืมน่าใช่
เออ อ่ะเป็นไงเล่าถึงหน่อยกิจกรรมกับแฟนๆวันนี้แบบมีทายคงทายคำอะไรอย่างเงี้ย
กิจกรรมวันนี้สนุกแบบ ไม่ คือด้วยความเป็นทายคำแต่เราไม่คิดว่ามันสนุกขนาดนี้เหมือนกัน
เออ
เพราะว่าคือด้วยความมันพูดคำ เจาะจงไม่ได้อะแต่ว่าคำเนี้ยมันจะวนเวียนอยู่ในการดูแลผิว แล้วก็จะมีบางคำที่ไม่ได้เกี่ยวมาเหมือนกัน แล้วแต่ว่าคือด้วยความ scope มันกว้างอะแต่ว่า เราก็มีวิธีใบ้ที่แบบสามารถให้เขารับรู้ได้อะไร
มีแฟนบุ๊กแฟนมีเป็นไงได้ได้ส่องไทม์ไลน์ของคุณเลยนะ
เฮ้ยได้ไปดูผมแอบไปดูอยู่
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ความจริงเจอพี่นานิ พี่สกายบ่อย เพราะว่าบางทีเราไปทำงานที่ตึกเขาก็ต้องซ้อมไงครับก็มีไปแอบดูโชว์ของเขาบ้าง บอกเลยว่าโอ้โห ผมไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบ มันจะมีอะไรแปลกใหม่ท้าทายความสามารถ แล้วพี่อันนี้กับพี่สกายก็ทำออกมาได้ดีมากอะไรเงี้ย แต่ว่าเออวันนี้ไม่ได้ไปดู แต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปดู
เออพรุ่งนี้ก็จะไปดูว่าจะให้กำลังใจเป็นไงบ้างหลายคนบอกว่าแบบว่านานิดูแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
สำหรับเราเลยค่ะที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
เอาจริงๆนะครับ คือผมกับพี่วินอ่ะ คุยกันว่า
เออ
เพิ่งเจอกันแล้วก็คุยกันว่า ความจริงอ่ะหลายๆคนบอกเอ้ยทำไมพี่อันนี้ดูน่ารักขึ้น
เออ
พูดจริงนะเขาเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> ขนาดอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนที่แบบถ่ายซีรีส์ด้วยกันหลายๆคนสี่สามสี่คนอะไรเงี้ย พี่นานิเป็นคนน่ารักจริงๆเออคือเขาจะเป็นผู้ชายสีชมพูจริง ๆ แต่ว่าบางคนอ่ะไม่รู้เขาคิดว่าแบบแต่งตัวใส่เสื้อหนังเขาจะเป็นคนดุหรือเปล่า แต่ว่า เขาเป็นคนแบบนี้จริง ๆ แล้วก็ยอมรับว่าเราก็ แปลกใจเหมือนกันนะช่วงที่รู้จักแรกๆว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คนหนึ่งที่จะมีมุมน่ารักได้เยอะขนาดนี้ เรื่องจริงครับก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่แปลกใจที่แฟนๆจะมองพี่นานิอย่างนั้น
ตอนนี้เขาอยากกลับไป bad แต่ว่าเขาแบบว่าไม่มีใครมองเขา bad แล้วคุณ
เฮ้ยแต่ว่าพวกผมก็มองให้
เออ
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับก็ ก็มี อวยเขาทางแบดบ้างอะไรเงี้ยเออเวลาแบบเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะอะไรเงี้ยแล้วแบบเราได้เจอกันก็ได้บอกเฮ้ยพี่ อันเนี้ยแบดนะ อันนี้ก็น่ารักอะไรประมาณนี้
เออ อันในมุมมองที่เราเห็นเขาเป็นไงกับการอยู่กับสกายแบบว่ามันก็มีแบบเฮ้ยหลาย moment นะที่มันแฟนแอบถ่ายมาแบบคุณกับวินก็แอบสะกิดสะกิดกันตลอดเลย
อ๋อ เอาจริงน่ารัก คือผมผมก็ไม่ได้ ยังไงดี ผมไม่ได้ดูแบบ เออเราเราก็ไม่ได้ดูคู่จิ้นอะไรมาเยอะใช่ไหมแต่ว่ายอมรับว่าคู่พี่สกายพี่นานิน่ารักจริงๆ
เออ
น่ารักแบบด้วยความเป็นเป็นมิตรภาพมีอะไรด้วย ตามตัวเรื่องอะครับ แล้วเนื้อด้วยเรื่องมันคือครบรสก็คือเป็นวัยรุ่นมีทะเลาะกัน แต่ว่าความมิตรภาพก็ยังอยู่ในความรักแนวแนวเพื่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวซีรีส์ก็สวยงามแล้ว แล้วพอเป็นเคมีสองคนนี้ข้างนอกก็รู้สึกว่าโอ้โหมันน่ารักอยู่แล้ว ก็ ในมุมของผมแล้วก็แบบหลาย ๆ คนนะครับ ก็รู้สึกว่า เออพี่นานิเป็นคนที่น่าจะให้คนอื่นค้นพบ มากที่สุด ก็อยากให้ทุกคนเห็น เพราะว่าพี่นานิเขาเป็นคนน่ารักจริงๆพูดเล่น เล่นกันก่อนเข้าเซตซีนเครียดๆเล่น
พอห้าสี่สามสอง
พอห้าสี่สามสองปุ๊บเขาเครียดแต่ผมก็ยังเล่นอยู่เลย
เออ
เออเออเออความมืออาชีพของเขามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ อ่าก็ซีรีส์เรื่อง Leap Day ใช่ไหมครับก่อนที่จะตายก็
ใช่ค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเหลือไม่ถึงสิบคิวอืมก็ยอมรับว่าเหนื่อยอยู่เรื่องเนี้ยเพราะว่ามันก็ท้าทายความสามารถนิดนึงด้วยความมันเป็นแบบ เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความตายอะไรเงี้ยก็คือคนรอบๆตัวก็จะมีโอกาสเสี่ยงตายหมดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดมันก็ทำให้แบบเหมือนตัวตัวละครมันโฮความรู้สึกที่มันดราม่าและกดดันไว้ตลอดเวลาก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เครียด แต่ว่าก็รู้สึกว่า ผมก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าด้วยซีนดราม่ามันเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีไหมแต่ว่าก็ ก็สุด ที่จะทำได้ในประสบการณ์เท่านี้แล้วล่ะแต่ว่าบทเนี้ยถ้าสุดท้ายออกมาทำได้ดีอะผมแม่ง รู้สึกว่าเราไปได้หลายอย่างเหมือนกันนะเพราะว่ามันคือ มันคือเป็นบทที่แทบจะมืดดำที่สุดที่เราพอจะ รับบทได้แล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยเก็บไปใส่ในแบบบทบาทต่อไปที่ฉากไหนมันต้องใช้ความมืดความแบบความดิ่งอะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ได้
เรียกได้ว่า
ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ตอนนี้แล้วกันนะก็ มีซีรีส์มากมายหลายรูปแบบก็อยากให้เข้าไปดูยังไงเปิดช่องแล้วเรียบสนุกแน่นอนแล้วก็วันแก้ตายใกล้จะมาแล้วแต่มันจะเครียดหน่อยนะแต่ว่า ถ้าสดใสมันมากแล้วก็มาดูเครียดได้ ครับก็แล้วมีเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอัปเดตกัน
ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ต้องถ่ายรูปก่อนปะ